สวัสดีครับวันนี้เรามาทดสอบ รถนั่ง nichiyu รุ่น 60 นะครับ รุ่นนี้ 60 60 นะครับ ไฟจะติด 2 ดวงนะครับ บางรุ่นก็ติด 3 ดวง ทำการโยกไปหน้า บิดคันเร่ง หน้าจอโชว์ปกตินะครับ โอเคครับ ทดสอบ ซึ่งมาตอนแรก โค้ดโชว์ Accelerator นะครับได้ทำการซ่อมบอร์ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับใช้ได้ปกติไม่มี Error Code ใดๆปรากฏขึ้น โอเคครับฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับรุ่น nichiyu 60 นั่งขับ